สวัสดีครับผม พบกับบ่าวจีคือเก่าครับผม มื้อนี้กะบ่าวจีมีแว่นมารีวิวครับผม สั่งจากลาซาด้านะครับ จาก 250 เหลือ 199 บาท เป็นแว่นกรองแสงครับ ใส่ตกปลา ใส่ขับรถครับผม อันนี้ก็คือผ่านกล้องธรรมดานะครับ ยังไม่ได้เอาแว่นสวมตรงกล้องในมือถือนะครับ เดี๋ยวเรารอชมว่าแว่นที่เราสั่งมาเป็นยังไงครับผม มาดูเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม FC ถูกมากครับ 199 ดู เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปใส่ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ กรองแสงดีมากครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์สีส้มครับ สีส้ม คือตอนนี้ผมขับรถอยู่ก็นี่แหละครับ กรองแสงได้ดีมาก แล้วไม่ทำให้เราแสบตาด้วยเวลาขับรถนะครับ ตอนนี้สั่งจากลาซาด้านะครับ ตอนแรกว่าจะสั่งมา สั่งอีกสีหนึ่ง แต่ตอนนั้นมันจะเป็นสีออกดำๆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยสั่งเป็นสีนี้มาครับ ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือเราเอากล้องใส่กับเลนส์แว่นนะครับผม ก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ ขยับไอ้มือถือมันไม่นิ่งนิดนึงนะ ต้องพอดีขับรถอยู่ครับ อันนี้คือแดดนะครับ แดดจ้าเลย แต่เราเอาเลนส์แว่นมาใส่ตรงกล้องพอดีเลยครับ มองง่ายสบายตา ไม่แสบตา เป็นแว่นกรองแสงดีครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เรามารีวิวแว่นนะครับผม ไม่มีอะไรช่วงนี้ ก็ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ